ตัวกล้องนะคะก็จะทำการคำนวณค่ามาให้เรานะคะ ให้เราทำการดูที่ค่า HD นะคะ ค่า HD ตรงนี้นะคะ จะเป็นค่าระยะแนวราบนะคะ จะอยู่ที่2เมตร77เซนกับอีก 1 มิลนะคะ และค่า HR ข้างบนตรงนี้นะคะ จะเป็นค่าองศาในแนวราบนะคะ ค่า VD ค่ะ จะเป็นค่าระยะในแนวดิ่งนะคะ จากนั้นนะคะให้เราทำการกดที่ปุ่ม ANG นะคะ เพื่อทำการเคลียร์หน้าจอ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะมาสาธิตในการยิงระยะนะคะ และการเปิดฉากหามุมองศาเบื้องต้นค่ะ ของกล้อง TOTAL Station นะคะ ยี่ห้อ TOPCON รุ่น GPT 3100 มือ 2 ค่ะ ค่ะ และเดี๋ยวเรานะคะ ไปดูขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานกันในคลิปเลยค่ะ ค่ะ และสำหรับในการยิงระยะนะคะ เริ่มแรกเลยค่ะ ให้เราทำการตั้งค่าตัวกล้องให้เรียบร้อยก่อนนะคะจากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปยังเป้าปริซึมนะคะ หรือจุดที่เราต้องการทราบค่ากันค่ะ เมื่อเราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมหรือจุดที่เราต้องการทราบค่าแล้วนะคะ ให้เราทำการกดที่ปุ่มยิงระยะได้เลยค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะทำการคำนวณค่ามาให้เรานะคะ ให้เราทำการดูที่ค่า HD นะคะค่า HD ตรงนี้นะคะ จะเป็นค่าระยะแนวราบนะคะ จะอยู่ที่2เมตร77เซนกับอีก 1 มิลนะคะ และค่า HR ข้างบนตรงนี้นะคะ จะเป็นค่าองศาในแนวราบนะคะ ค่า VD ค่ะ จะเป็นค่าระยะในแนวดิ่งนะคะ จากนั้นนะคะให้เราทำการกดที่ปุ่ม ANG นะคะ เพื่อทำการเคลียร์หน้าจอค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาสาธิตการเปิดฉากหามุมนะคะ โดยให้เราทำการกดที่ F1 นะคะ ในคำสั่ง0เซตค่ะ ค่ะ และตัวกล้องนะคะ เขาก็จะทำการถามเราว่าเราต้องการเซตค่าองศานะคะ ให้เป็น0ใช่หรือไม่ ให้เราทำการกด Yes ที่ F3 ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะขึ้นโชว์เป็น0องศา 00 ลิปดา และ 00 ฟิลิปดาขึ้นมาให้เราแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราทำการหมุนตัวกล้องนะคะ ไปยังองศาที่เราต้องการทราบค่ากันนะคะ ค่ะและสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราจะมาสาธิตกันที่ 90 องศากันนะคะ จากนั้นนะคะให้เราทำการคลายล็อกตัวกล้องนะคะ และหมุนไปยังองศาที่เราต้องการได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อเราได้มุมองศานะคะ ที่ใกล้เคียงกับ 90 องศาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการล็อกตัวกล้องนะคะ จากนั้นนะคะให้เราใช้ตัวปรับละเอียดในการช่วยนะคะ เมื่อเราได้มุมองศาที่ 90 องศาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เราทำการมาร์กจุดได้เลยค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการเข้าใช้งานนะคะ ในการยิงระยะและการเปิดฉากหามุมองศาเบื้องต้นนะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Topcon รุ่น GPT 3100 มือ 2 ค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสาธิตนะคะ ในการยิงระยะและการเปิดฉากหามุมองศาเบื้องต้นนะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Topcon รุ่น GPT 3100 มือ 2 ค่ะ ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจที่แนะนำไปเมื่อสักครู่นะคะ หรือจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะ สามารถเข้าเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน จังหวัดสมุทรปราการค่ะ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจนะคะศูนย์รังสิตร้านของเราจะตั้งอยู่ในปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลอง2ค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ